สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวปากกาหมึกซึมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวปากกายี่ห้อ Pal Li ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ไอ้เจ้าปากกา Pal Li ศูนย์หนึ่งสาม เนี่ย มันเป็นปากกาหมึกซึมสัญชาติจีนนะครับ ที่มีราคาถูก แต่ว่าระบบสูบหมึกที่มันใช้เนี่ย มันใช้ระบบ vacuum filler นะครับ ซึ่งระบบเนี้ยเราจะเจอกันอยู่ในปากกาหมึกซึมที่ราคาประมาณ สองพัน ขึ้นไปนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ราคาแค่ร้อยกว่าบาทนะฮะ ระบบสูบหมึกแบบ vacuum filler นะครับ ก็คือการหมุนที่ฝาท้ายนะครับออก แล้วเราก็ดึงก้านสูบก้านนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวปากกานะจุ่มลงไปในขวดหมึก แล้วก็กดไอ้เจ้าก้านเนี่ยนะครับลงไป มันจะเกิดระบบสุญญากาศในการไล่อากาศออกแล้วดึงน้ำหมึกในขวดกลับขึ้นมาที่ตัวหลอดจุหมึก ซึ่งตัวหมึกที่ผมใช้วันนี้นะครับ เป็นหมึก Waterman นะครับ น้ำหมึก Waterman สีฟ้า สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงิน ก็วิธีการนะครับ แล้วก็เปิดฝาขวดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมีทิชชู่นะครับ เพื่อใช้ในการซับน้ำหมึกบริเวณหัวปากกานะครับ ในกรณีนี้น้ำหมึก Waterman ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ผมก็จะตะแคงขวดอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบ การออกแบบน้ำหมึก การออก การออกแบบขวดหมึกของ Waterman เองนะครับ ที่เมื่อน้ำหมึกเหลือน้อยเนี่ย เขาจะออกแบบขวดให้สามารถวางเอียงแบบนี้นะครับ เพื่อเติมน้ำหมึกได้สะดวกยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็เปิดฝาปากกาออกมานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ก็เอาหัวปากกานะครับ จุ่ม จุ่มลงไปในขวดเลยครับ แล้วก็กดก้านสูบลงมานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำหมึกเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ จะเกิดระบบสุญญากาศในการดึงน้ำหมึกขึ้นมา ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับว่าระบบสูบหมึกแบบ vacuum filler เนี่ยเราจะเจอกันในปากกาหมึกซึมที่ราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่ในเจ้าตัวนี้นะครับ Pal Li ศูนย์หนึ่งสาม เนี่ย เป็นปากการาคาถูกที่มีระบบสูบหมึกราคาแพงนะครับ อยู่ในตัว แล้วก็การทำงานของมันเนี่ยก็ดีนะครับ ถือว่าดีใช้ได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็หมุน หมุนตัวฝาท้ายนะครับ กลับเข้าที่นะครับ ทีนี้ปากกาเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจะใช้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดตรงหัวกันนิดนึงนะครับ รายละเอียดตรงหัวเนี่ยที่ผมมองนะครับ มันจะเป็นรูปลูกศรนะครับ เป็นหัวลูกศร แล้วก็มีลายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เขียนว่า Pal Li แล้วก็บอกไว้ว่าเป็นนิบหัวปากกานะครับ ขนาด F นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเขียนกัน อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบในปากกาตัวนี้นะครับ ตัวฟีดเขาเนี่ยเป็นฟีดใสนะครับ ทำให้เราสามารถมองเห็นสีหมึกที่เราใช้อยู่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะลื่นไหลแค่ไหนนะครับ Pal Li ศูนย์หนึ่งสาม การเขียนขึ้นเบาลงหนักนะครับทำได้นะครับ ตัวนี้ทำได้ นิบค่อนข้างจะสปริงตัวนะครับ ขึ้นเบาลงหนัก อันนี้ทำได้ถือว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ย ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยเมื่อเทียบกับราคาในการเขียนขึ้นเบาลงหนักทำได้เดี๋ยวลองเขียนแบบ reverse ดูนะครับ กลับด้าน การเขียนแบบ reverse เนี่ยนะครับทำไม่ได้นะครับ ต้องเขียนในลักษณะปกติเท่านั้นนะครับ ฟีดนะครับ เป็นฟีดที่ป้อนหมึกได้ต่อเนื่องมากนะครับ ไม่เกิดอาการที่ว่าเส้นหมึกจะขาดออกจากกันนะครับ ไม่เกิดอาการนั้นขึ้นเลยนะครับ มีนิดหน่อย นิดหน่อยตรงนี้ไม่ได้เป็นที่ฟีดนะครับ เป็นที่มุมการหมุนของนิบ หรือว่าการจับปากกาที่ผมจับอยู่เนี่ยนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ เป็นปากกาที่ก็งานนะครับ เจ้า Pal Li ศูนย์หนึ่งสาม เนี่ย งานเขาไม่ได้เนี้ยบอะไรมากนะครับ ถ้าคล้ายคลึงกันที่ผมนึกออกในตอนนี้ผมจะนึกถึงยี่ห้อ TWSBI นะครับ TWSBI ก็มีบางรุ่นนะครับที่ใช้ระบบสูบหมึกแบบ vacuum filler ซึ่งอันนั้นดีมากนะครับ แต่ราคาเขาสูง แต่ตัวนี้เป็นปากกาที่ราคาถูกนะครับ นักเรียนซื้อใช้ได้สบายนะฮะ แท่งละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็นี่นะครับการป้อนหมึกเนี่ยจุมากนะครับ แล้วก็ให้หมึกหมึกที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ก็คือเป็นปากกาที่ค่อนข้างจะเปียกนะฮะ ในศัพท์เทคนิคนักเล่นปากกาเขาจะใช้คำว่าเปียกก็คือป้อนน้ำหมึกออกมาเยอะนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นปากกาที่ค่อนข้างเปียก แต่ด้วยอันนี้อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับหมึกด้วยนะครับ อย่างหมึกของ Waterman นะครับ เป็นหมึกที่แห้งเร็ว แต่ถ้าเกิดลองได้ใช้หมึกของ Sheaffer Skrip นะครับ อันนี้โชคเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหมึกที่ค่อนข้างแห้งช้ามาก เนี่ยนะครับ ก็โอเค แล้วก็ เจ้าตัวนี้นะครับ การดูแลของมันนะครับ แนะนำว่า บริเวณตรงหัวนะครับ จริงๆตรงนี้มันจะถอดได้หมุนออกมาได้ ซึ่งผมใส่หมึกแล้วผมจะไม่เปิดนะฮะ มันจะหมุนแยกแยกแยกท่อนของด้ามจับตรงนี้นะครับ ตัวปากกากับตัวส่วนที่เป็น นิบด้านบนเนี่ยออกจากกันได้ ซึ่งส่วนนี้จะมี O-ring อยู่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ซิลิโคนหรือว่าจาระบีขาวนะครับ ในหมู่นักเล่นไฟฉายนะฮะเขาจะรู้จักจาระบีขาวกันดีมากเลยนะครับ เอาไว้ทา O-ring บริเวณเกลียวไฟฉาย ซึ่งตัวนี้เราสามารถเอามาดัดแปลงทา O-ring ของเจ้า ปากกาหมึกซึมระบบ vacuum filler ได้นะครับ ซึ่งให้ผลดีมาก อันนี้เดี๋ยวมาดูรูปร่างปากกากันนะครับ ก็เป็นปากกาที่ค่อนข้างสวยงาม มีน้ำหนักนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว คลิปเป็น ผมคิดว่าไม่ใช่สแตนเลส คลิปน่าจะเป็นทองเหลืองชุบโครเมียมนะครับ คิดคาดว่าจะเป็นทองเหลืองชุบโครเมียมนะครับ คลิปตรงนี้ นะครับ เนื้องานก็ โอเคนะครับ การเขียนอย่างที่บอกครับว่า อย่างที่ผมทดสอบให้ดูเนี่ยตรงนี้นะครับ ว่ามัน มันค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ แล้วก็ผมมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือในกรณีที่ หัวปากกานะครับ มันป้อนหมึกออกมาเยอะอย่างนี้นะครับ ให้เราดันนะครับ ดันจับนิบจับนิบแล้วก็ฟีดนะครับ ดันกลับเข้าไป นิดนึง มันจะทำให้การสปริงตัวของนิบเนี่ย แข็งขึ้นนะครับ มันก็จะป้อนหมึกออกมาได้ ได้ ได้ต่ำ ก็คือมันจะป้อนไม่เปียกเหมือนเหมือนตัวอย่างที่ผมกำลังทำให้ดูเนี่ยนะครับ อันเนี้ย มันเป็นการป้อนหมึกที่ค่อนข้างจะเปียกเลยนะครับ ซึ่งผมชอบแบบนี้ ผมก็ปรับแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครชอบ น้ำหมึกออกมาไม่เยอะเกินก็ดันหัวนิบนะครับ กับฟีดกลับเข้าไปนิดนึง หรือถ้าใครชอบชุ่มๆนะครับ ก็ดึงออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้การสปริงตัวของนิบเนี่ยมันดีขึ้น นะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับ ปากกาหมึกซึม Pal Li ศูนย์หนึ่งสาม ระบบหมึก vacuum filler นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ